สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เทป
พี่รู้ไหมว่าไปไหน
ฮะ
ไปไหน
เหตุเกิดขึ้นตอนเมา ไปนั่งกินไวน์กับไอซ์แล้วก็วลิตแล้วก็นั่งแล้วก็เมา พอเมาแล้วก็แบบพูดที่ไม่รู้แบบพ่นไปเลยอะแล้วก็ พอตื่นเช้ามาก็ไอ้เหี้ยเหมือนเมื่อคืนเหมือนแบบให้ไอซ์จองตั๋ว ไปเมืองนอกอีกแล้ว แล้วก็ไปบอกไอ้ไอ้เมื่อคืนพี่พูดอะไรไปวะไอ้บอกจองเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เนี่ยก็กำลังจะไปสิงคโปร์แล้วครับ
ครับผม
My daughter twenty six.
Oh, you have daughter
Daughter
Yeah, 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 yeah.
in Singapore?
啊，水默默，
สวยเหรอ
สวย
水默默。
I'm not trust you. Can I uh, see picture?
Sure, sure, sure.
Yeah.
Bring.
I maybe call your father.
Good. You got money? Okay.
Sure? Are you sure? เอาแล้ว เอาแล้วกูได้พ่อตาแล้วไอ้สัตว์
Ah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เทปพิเศษนะครับเทป
พี่รู้ไหมว่าไปไหน
ฮะ
ไปไหน
เหตุเกิดขึ้นตอนเมาบอกตามตรง ไปนั่งกินไวน์กับไอซ์แล้วก็วลิตแล้วก็นั่งแล้วก็เมา พอเมาแล้วก็แบบพูดที่ไม่รู้แบบพ่นไปเลยอะไอซ์พี่อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่ไปนั่นไปนั่น แล้วก็ พอตื่นเช้ามาก็ไอ้เหี้ยเหมือนเมื่อคืนเหมือนแบบให้ไอซ์จองตั๋ว ไปเมืองนอกอีกแล้ว แล้วก็ไปบอกไอ้ไอ้เมื่อคืนพี่พูดอะไรไปวะไอ้บอกจองเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เนี่ยก็กำลังจะไปสิงคโปร์แล้วครับ
ครับผม
ไปแค่วันเดียวแล้วก็เดี๋ยวกลับ
มีใครบ้างพี่
ตอนนี้มีผมวลิตแล้วก็น้องไอซ์แต่ว่าเราส่งตั๋วไปให้จีนวย ไม่รู้ว่าจะมาไหม วัดใจเลย ถ้าไม่มี
ก็มีกันสามคน
ถ้าไม่มีจีนวยก็ไอซ์เป็นแขก เทปนี้น้องไอซ์
ได้
นะ
ครับพี่
โอเคก็วัดใจเลยเพราะว่าให้ไอซ์จัดการทุกอย่างไงจองตรงจองตั๋วอะไรเงี้ย
ดี ครับ อันนี้เป็น Around the World เทปแรกไหมพี่
Around the World เทปแรก ก็เดี๋ยวบอกว่าไม่รู้อะวัดใจอะ ก็ส่งตั๋วไปให้ก่อนอะจะมาก็มาไม่มาก็
แล้วแต่
จำไว้ เออโอเค เดี๋ยวไปสนามบินกันนะจ๊ะ ถ้าในล่าพูดได้มันคงพูดแบบว่า พ่อจะเที่ยวเฮียนักหนาคะ เนอะ เนอะ
อยู่กับหนูด้วย
หนูอยู่กับพ่อน้อยมากหกเจ็ดโมงเช้าพ่อก็ไปถ่ายหนังแล้ว แล้วกลับมาอีกทีก็ตอนกลางคืน พอมึงว่างมึงไปอีกแล้วเหรอไอ้นิกกี้ เอาก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจีนวยจะมาไหมนะครับ
ก็คือล่าสุดก็คือมันส่งรูปมันมา แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่านี้มันจะเป็น Around the World ได้หรือเปล่า แต่ว่าจีนวยมาด้วยบาย หนึ่งสองสามพี่มีสามคน แล้วตอนนี้เรากำลังเช็คอินละ
กูต่อยเลยอะไม่มา กลับถึงเมืองไทยอะวันที่สิบหกก็ต้องมาอยู่แล้วงานถ่ายยูทูบอะ
เดินต่อยเลยอะไม่สนอะ
กูไล่ต่อยเลยอะ วันนั้นไอ้เขาถามกูด้วยกูจำได้ตอนที่กูเมาแล้วกูบอกให้จองอะพี่นิกกี้ขาพี่นิกกี้ขาพี่นิกกี้อะหมดกับผู้หญิงเยอะนะคะหมดกับผู้หญิงเยอะนะคะ
อันนี้คือ อันนี้คือด่าหรือว่าเป็นห่วง อ๋อ
อันนี้นี่คือออกสื่อนะถ้าไม่ออกสื่อหมดเยอะกว่านี้เยอะนะตัวผู้หญิงนะทำงานมาปีนี้ไม่มีตังค์เก็บเพิ่มขึ้นเลยวะ
แต่ก็มีเก็บเหรอพี่ใช่ไหม
ผ่อนรถจะหมดแล้วไง
ใช่
อีกแป๊บเดียวเองเดือนเมษา
ใช่เหรอพี่
เฟอร์รารี่หมดแล้ว
ไวมาก
ยี่สิบล้านผ่อนหมดแล้วก็เดี๋ยวอยากขายแล้วเอาเงินโปะบ้านไม่อยากใช้แล้ว
แล้วรถคันต่อไปของพี่
ก็เนี่ยพูดว่าอยากขายเดี๋ยวก็อยากไปซื้อไอ้พวก จี ที สาม อาร์ เอส อะไรเนาะ
แต่จีที่
ทำไงดีวะเงินก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่ทำไมชอบใช้จังเลยวะ
ไม่พี่ถ้าสมมติ
เป็น
ถ้าพี่ถ้าพี่
เนาะไอ้เนาะ
พี่ผ่อนหมดใช่ป่ะพี่จะไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ทำงานเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะไง
ใช่ครับ
มันก็เลยต้องทำอ่ะทำทุกอย่างอ่ะใช่ไหมล่ะเดือนเดือนนึงเป็นคนมีค่าค่าแม่ค่าโต้งค่าบ้านค่าคอนโดค่ารถเป็นคนมีค่ามากก็แบบระเบิดเลยวันนี้จ้าจีนวย
เฮ้ยเป่าเล็กจริง
มันไหมเมื่อคืนเที่ยว
เที่ยวกับใครไม่ได้ไปเที่ยวเลยเมื่อคืน
น้องบ่าวถ่าย story จำเนียงเลยน้องบ่าว
ใช่หรอหนูแอบไปกับน้องบ่าวสองคน
ไม่เห็นชวนพี่เลย
แอบไปกันสองคนไปเดทเลย
น้องบ่าวแม่งแอคเลย วิ่งมา
ออกมา
ออกมาด้วย
พี่ดูดิ
ทุกคำไอ้สัตว์โทษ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 
ต่อยเลย
เคยไปสิงคโปร์ปะ ครั้งแรกเหรอ
มีแต่สิงคโปร์อะ
ไปไปยกของไป เดินไป
ไอ้จีนวยเมื่อกี้เห็นจังหวะคนญี่ปุ่นขอถ่ายรูปพี่ป่ะพี่เทป่ะแบบเดินมาแล้วชาวต่างชาติอ่ะที่แบบ
เสียงไก่ร้องอะ
ไม่ฟังอะไรเลย
กูกูใส่จะแอคหน่อยเฮ้ยแบบเท่แบบเดินมาแล้วชาวต่างชาติแบบขอถ่ายรูปอ่ะ
ใช่ ใช่
เท่ป่ะจังหวะชาวต่างชาติขอถ่ายรูป
สาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นด้วย
คนนี้จิวะจัด
อุ้ย
คนที่ไว้จัด
คุณชิวะจัด
โอเคเดี๋ยวรอกินข้าวก่อนนะครับ
เอา พี่ตังเลยครับ ดีนะพี่ดูอ่ะ พวกเราเกือบตกเครื่องครับ
ไอ้พี่ลูกเล่นมุกด้วย
บอกดิ้งสามทุ่มสิบพี่สามทุ่มพี่
สองทุ่มสี่สิบ ตอนนี้จะสามทุ่มแล้ว
ปิดเกตสามทุ่มครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ F ครับแล้ว E อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นเรื่องแล้ว
ครับ
วิ่ง ไปครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครับกำลังรอขึ้นไปบนห้องเพื่อแจกแจงต่างๆแล้วก็เอาของไปเก็บไว้ไปเจอกันที่ซุป เริ่มต้นวันครับพี่
น่ารักนะเขารู้เลยว่าเป็นคนไทยเพราะว่าสำเนียงเรามันชัดเจนมาก
สำเนียงพี่สำเนียง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
คือถ้าที่นี่มันต้องมีคำว่าอะไรนะ
ลา
ลา
เริ่มต้นอีกวันนะครับเดี๋ยววันนี้จะไป Universal นะครับถ้าไหวนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องจีนวยยังไม่ตื่นนะครับอยู่กับน้องไอซ์นะครับผมกับวันนี้ตื่นก่อนก็เลยออกมาซื้อกาแฟ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยเมาอีกแล้วไอ้จะมึงเมากว่ากูกูไม่เมามาก
ผมเมื่อวานผม เมื่อวานถ้าถ่ายไว้ก็คือแบบผมยับเลย
เละเทะมึงไอ้บริษเมาจัดเลยอะ
แล้วเมื่อคืนพี่เอาผมกลับแบบ จะบ้าเลยอะ
แต่กูไม่เมามากเออดีจังวันนี้ไม่ปวดหัวด้วย
ใช่ ใช่พี่
โอเคแผนของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะครับแล้วก็กลับไปรับน้องไอซ์กับจีนวยแล้วก็ กินติ่มซำแล้วค่อยไปยูนิเวอร์แซลไปนะ
ครับ ครับพี่ดีครับ
โอเค
ครับ ผมนึกว่าแค่ประเทศไทยร้อน
โอ้ยร้อนร้อนกว่าไทยอีกกูว่า
ใช่
ร้อนกว่าไทยกับวันนี้เนอะ
เชื่อผมประเทศไทยดีสุดแล้ว
ในถนนเขาสะอาดกว่า
<laughs> ใช่ แต่บ้านเขาโคตรสะอาดเลย
สะอาดมากเขาใช้เวลาสร้างประเทศเขาไม่กี่ปีนะมึงรู้ป่ะสิงคโปร์สิงคโปร์ไม่นานมึงลองไปดูประวัติแบบว่า
นะครับ
ประธานาธิบดีเขาอะชื่ออะไรไม่รู้อะโอ้โหแม่งปลุกใจอะแบบว่าเฮียต้องสร้างประเทศนี้ทุกคนแม่งต้องร่วมมือกันสร้างอะ แม่งทำได้แต่ต้องร่วมมือกันเนี่ยแม่งยาก
ใช่พี่ถ้าบ้านเราทุกคนร่วมมือกันก็
กูอยากเป็นแบบ สอสอเหมือนกันนะกูนะขอเข้าไปติดอ่างในสภาหน่อยสัตว์
คานคานครับ
ขอขอ
คานครับได้ airtime เยอะด้วยพี่
เออนะติดอ่างอะ
ใช่ ใช่
แล้วก็พูดลิ้นพันอะ
อาสาขาใกล้สุด
นี่ฮะรถมารับละ
อุ้ยแต่เขามองเรานะ
ไม่ใช่
อาจจะใช่ก็ได้
เมื่อกี้โทรไปถามร้านเดียเพราะว่าเดียเมื่อก่อนเขาอยู่สิงคโปร์ไงเดียติ่มซำที่เดียบอกว่าอร่อยร้านอะไรนะนี่ตกลงเธออยู่ไหนเนี่ยก็อยู่สิงคโปร์ไงในบอกเธอจะไปญี่ปุ่นไง ก็ไปอาทิตย์หน้าทำไมบินทุกอาทิตย์ได้เหรอ โอ้ยเฮียนี่ขนาดเลิกสามสี่ปีแล้วยังบ่นเลยอ่ะ
แล้วสรุปได้ร้านติ่มซำปะ
ชีวิต
ก็กว่าจะบอกได้ตกลง
อ๋อ
บอกชื่อหรือยังติ่มซำอ่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่คนไทยเมื่อวานนะครับ
เราก็นึกว่าเป็นคนสิงคโปร์แล้วกูก็บอกว่าเออ
น้อง
เรียกรถให้หน่อยแล้วเขาก็
ๆไม่เขาก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ
แล้วก็ใช่แล้วก็จีนวยเขาก็บอกว่าเออแล้วว่า
พี่เขาเดินเขาไม่กลัวผีกลัวคนบ้างเหรอวะ
เขาเดินเขาไม่กลัวผีเขาไม่กลัวอะไรบ้างเหรอแล้วเขาบอกว่า
มันมืดมากเลยไง แล้วเขาสวยอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าไม่กลัวค่ะที่นี่ไม่ไม่ไม่มีโจรค่ะพูดงี้
ที่นี่ไม่ไม่มีโจรค่ะ
แต่เขาไม่ได้เขาแต่เขาไม่ได้ติดอ่างกูติดอ่างเองกูเล่านะกูติดอ่างเองเขาไม่ติดอ่าง
ติดอ่างด้วยเหรอ อ๋อ แม่งอำพี่เดี๋ยวแม่งก็ติดอ่ะติดอำไง
เขา ไม่มีโจรค่ะ
แล้วก็พอกูแบบเออพี่ผมอะก็ไม่ได้มีเงินไม่มีอะไรเลยพี่ผมโอนให้พี่ได้ไหมโอ้ยนิกกี้ทอง
เออ
เชื่อ
ใช่ เดี๋ยวพี่นิกกี้ต้องโอนเป็นเงินไทย
พาจีนวยมากินติ่มซำนะครับ อร่อยร้านนี้ชื่อร้านอะไรวะสเว
สวีชุน
สเวชุนเปิดถึงตีสี่นะจริงๆแล้วร้านเนี้ย
ครับผม
สาขาเดียวกันครับครั้งครั้งที่แล้วป่ะ
สาขาเดียวกันใช่ครับสาขาเดียวกันแต่เหมือนมันเปลี่ยนร้านป่ะพี่
เปลี่ยนเจ้าของเป็นอเล็ก
เออครั้งที่แล้วมายังไม่เห็นป้ายอเล็กเทียดิ
ใช่
ตั้งแต่มีป้ายอเล็กเทียดิคนเยอะขึ้นไหมครับ
ถ้าไม่อร่อยเราลุมลุมตีพี่นิกกี้เลย
ไอเลือกนะ
ย้ายเลือก
ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
ไม่แต่แต่ลงกับพี่ไง
ไอเลือกนะ
แต่ลงกับพี่
จีนวยไม่เกี่ยวกับพี่นะไอเลือกนะเนี้ย พี่ให้เลือกปลากุเต๋อย่างนะ
ไม่แต่ว่าพี่นิกกี้รับจบเลย
จะปลากุเต๋ในไทยมีไง
ใช่
ใช่ไหมล่ะที่นี่ไม่มีในไทย
ลองหวานกับพี่นิกกี้หนึ่งวันดิอาปะ
หวาน
ถ้าเป็นแฟนอะหวานไหมสมมติ
เออ
คิดว่าเป็นคนคิดว่าเป็นคนหวานปะ
ถ้าเป็นแฟนอะหวานไหม
ไม่
หวานไหมถ้าเป็นแฟนอะ
เปรี้ยวเลยอะ
ไม่ซึ่งมีไส้หรือว่าอะไรเดียว มีไส้หรือว่าอะไรเดียว
เอาเปรี้ยว อาบน้ำแล้วไม่เปรี้ยวแล้ว นี่ไป
รีวิวแบบรีวิวแบบธรรมดา
ธรรมดา
เอาธรรมดาก่อนธรรมดา
ไม่ใช่ได้นะ
อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยวะแบบยูทูบเบอร์
อืมร้านนี้แบบเขาทำดีนะเขาใส่แบบอันเนี้ยรสชาติโอเคอ่ะ
<laughs> ส่งอะไรมาก็เล่นหมดอ่ะ
เฮ้ยถือว่าโอเค
พูดไปเรื่อยจริง
อ่ะพี่มันคือสัญลักษณ์อะไรพี่
อันนี้เหรอ
ใช่
จีนวยว่าคืออะไร
มันคือสัญลักษณ์อะไร
เขาไม่ให้เขาห้ามทำท่ายกขา
ห้ามยกขาอ๋อโอเค
อุ้ยถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวตำรวจมาจับประหารชีวิตนะทำท่านี้
แสดง
อะไรนะ
ที่สิงคโปร์อ่ะ
ว่า
ประหารชีวิต
ห้าม
ใช่
ห้ามขาเดียวเราก็ต้องแบบไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อย
กระโดดเหรอ ถ้าทำอย่างนี้คือผิดแล้ว
อ๋อจะไปฉีกเหรอ
ๆถ้าทางนี้ก็ผิดเลยทางนี้ไม่ได้เลย
แล้วถ้าอย่างนี้ได้ปะ
เออ
ได้
ซอยอย่างเงี้ยได้ปะ
เออห้ามเดินลัดสนามหรือเปล่า
ห้ามเดินเล่นอ๋อเออน่าจะใช่
แต่หญ้ามึงดูหญ้าดิ
ใช่
คนเดิน อ๋อรู้แล้ว
อ่ะ
เขาไม่ให้ยืนค้างท่านี้เว้ยคือถ้าเกิดจะถ้าจะอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเดินไปเลยอะ
เออต้องเดินไปเลย
แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือผิด
ผิด
เขาไม่ให้ทำ
From Thailand?
ไทยแลนด์ yes
Okay, good.
สวัสดีครับ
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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> Okay, because you are tourist, no problem.
Yeah yeah from here.
Free charge, no charge.
Yeah. Oh <laughs>
<laughs>
Free charge no charge
No charge,
เพียวเลย
no charge no charge.
no charge.
ดีครับ
From Bangkok?
Bangkok, yes, Bangkok.
Mm, but you want look don't look like คนไทยนะ
คนไทยอ่ะ look like คนไทยอ่ะ
Don't look, don't look like คนไทย
อ๋อโดนโดน look like คนไทยอ่ะ
Don't look, don't look, don't look
look like where ฟิลิปปินส์อ่ะ
อุ้ยทำไมร้านนี้
Uh, no,
<laughs>
look like uh, let me see,
อินเดียนะ
Indiaนะ
อินเดีย
Yeah,
อินเดีย
อินเดีย Namaste.
yeah.
นาคมนะ
My daughter twenty-six.
Oh, you have daughter
ด้วย
Daughter
Yeah, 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 yeah.
in Singapore?
Uh, สวยมากมาก
สวยเหรอ
สวย
สวยมากมาก
I'm not trust you. Can I uh, see picture?
Sure, sure, sure. Wait,
Yeah.
after stop, I show.
โอเคโอเคโอเค โอเค
I maybe call your father.
Good. You got money? Okay.
Sure? Are you sure?
<laughs> Ah, show
เอาแล้ว เอาแล้ว
มาสิงคโปร์ยังไง
me the money.
Show me the money.
โอเค โอเค but
Uh,
you have to show uh, your daughter the
sure, sure, sure.
Daughter.
Of course, of course, sure.
daughter big picture first.
But she,
Okay, because single single single.
but one thing lah, one thing.
Single.
She a uh, single, single. She's a lawyer, yeah.
Okay. อ่า
Lawyer, you know lawyer?
อ๋อแล้ว she เหรอโอ้
Yeah, lawyer.
she clever.
Yeah, lawyer. Very clever.
อ่า
Yeah. <laughs> So, ah.
กูได้พ่อตาได้ตัด พ่อตา in Thailand name say พ่อตาคืออะไร father in law
ใช่ father เหรอ
Yeah, father in law.
Okay, okay. So I go Thailand.
father.
Yeah.
Bentley come and fetch me lah.
Yeah, okay, sure.
Okay, Bentley, ah. Okay.
No, no Bentley, Ferrari.
Oh,
โอ้
Lamborghini.
ย
อ่า no Bentley, Ferrari.
ไม่ได้บอกนะ
อ่า
no, I oh cannot go inside. You, you, you know. Uh,
Yeah, I I have driver for pick you up.
เดี๋ยว
okay, okay,
Yeah.
okay. S U V nah.
But yeah yeah Lexus Lexus S
Yeah, yeah.
เล็กซัสเล็กซัส
U V. Yeah, but I have to see your daughter first.
Okay, can. Okay, wait, wait,
โอเคเปิดลุงเปิด
wait, wait.
ลุงเปิดลุงเปิด
Father, father.
ลุงเปิดแล้วพี่
Ah.
กูขิงลุงเลยไง ขอขิงลุงหน่อย
บอกหรือเบวะเนี่ย
โอ้ very beautiful beautiful father.
Yeah.
Beautiful.
My son, handsome
Ah, handsome, handsome.
Handsome Handsome.
Handsome, handsome. Oh, very handsome.
Yeah.
Yeah, yeah. Cute family.
Yeah.
Cute, cute.
Yeah. No, no brown.
Ah, cute, cute, cute.
Okay. Father, okay.
Father, father.
<laughs>
ลุงรวยแล้ว
รวยรวยพี่รวย
เนอะ
This one your sister or your girlfriend? Your sister.
เอ่อ my sister or sister.
Really?
Yeah.
Oh, sister.
Sister.
Oh, sister.
Look, look beautiful.
Beautiful.
She uh, influencer, very famous. Yeah, in
Very famous in Thailand.
In have in
Instagram.
Instagram. Do you want?
Instagram. Oh, I G, I G.
Yeah, yeah. I G, I G,
Ah, yeah, I G.
She very famous.
Really?
Yeah.
Okay, okay. Give me. I ask my son.
Ah.
My son's no girlfriend, ah. Still
Oh, yeah.
เอาแล้ว
เอาละ
And you have a lot of money too. Oh. Or, or I send my
เขาก็เอาเงิน
My sister.
I send my I I send my sister to your son.
You.
Yeah.
And your sorry send my daughter
To you. Oh, so your papa and me. Oh.
Secret deal.
Okay,
Okay, thank you.
Bye bye, uncle.
Bye-bye.
Okay.
See you. Yeah, take care, take care.
Okay, ah.
Take care ครับ
Wait, okay.
Okay.
ไปไป
Okay, bye bye.
Bye bye. ตอนนี้ถึงเอ่อ Universal แล้วครับทุกคน
บัตรเดี๋ยวเราให้เข้าได้เลยครับ
ชอบเพลงอะไร The Weeknd
เพลงบักคนชั่วของ The Weeknd
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็นไง
แสดงว่าไอเพลงบักคนตัวเลยดังมากอ่ะ
สุดๆพี่
ของใครที่
ทิดแอม
รอ
ชื่อทิดแอมเลยครับพี่
บักสมองน้อยอะของทิดแอมปะ
บักสมองน้อยของคิดพี่คิด
บักสมองน้อยก็ปัด
บักคำน้อยของใคร
ผมเอง
เฮ้ยพี่น่าจะยินก่อน
นะ
อำแล้วว่าดูดิ
แสดงว่าคนไม่น่าจะเยอะนะ
ดูเงียบมากเลยค่ะ
เออเงียบจัดเลย
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะหรือเขากลับกันละ
เขาไปออกไปกินข้าวกันแล้วไง
เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เล่นกันกี่เครื่องเล่น เพราะว่า
มาก็ตลาดวายแล้ว
เรามาตอนบ่ายสามอ่ะ คือเราอยู่ที่นี่ตอนบ่ายสามอ่ะแล้วคิดดูว่าเราจะได้กี่โมง
จะทันเหรอ
ทัน
เอาเอา Transformer ก่อนนะ
ครับ Transformer มันจะเป็นแบบภาพแบบ ห้าดี อ่ะ สี่ ดี สี่ ดี มันจะแบบตึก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 
ว่าแบบ
แม่งพุ่งชนอ่ะ
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ยเท่โอเคครับเขาไม่ให้อัด record รอเสร็จว่าเป็นไง บ๊ายบาย
กูก็แอบมึนหัวนะเมื่อกี้
ใช่
แต่สนุกนะ
เป็นไงบ้างครับ
แต่ถ้านานแต่ถ้านานกว่านี้น่าจะ
เครื่องแรกเป็นไงบ้างเล่นไปแล้วชอบไหม
โอ้กินแล้วกินอีก เออมันมันมันมีฉากแบบว่าจะหล่นลงจากที่สูงมันกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเล่นนี่มัมมี่
เดี๋ยวไม่ผ่าน
มัมมี่มัมมี่อร่อยเอ้ย
What the เอ้ยไอ้เยี่ยมันมาม่าไปสัตว์มัมมี่อร่อย
สนุก สนุก
มันไม่อร่อย
ไม่ในหัวจะคิดติ่มซำอยู่เหรอเราจะไปเล่นรถไฟเหาะกันครับ แล้วก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกกันว่าเป็นไงบ้าง
สี่แปด
โอเค
ตอบพอเล่นแต่ตอบคำเดียวติ่มซำ
มัน ติ่มซำมันห้ามมันห้ามเอาไอ้นี่ไงพวกกระเป๋าพวก GoPro เข้าไป
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
หน้าซีดปะค่อนข้างซีดนะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
รีวิวหน่อย
เพิ่งเล่นอ่ะหนุก แต่มันก็มีบางอันที่เกินหนุกแต่พี่นิกกี้ชอบ
ชอบแบบ
จะตายอยู่แล้ว
ไล่ในเพจแล้วไล่ในเพจ
ชอบแบบชอบมากด้วย
ชอบมากด้วยคือมันเป็นแบบมันโหดสุดเลยอ่ะมัน อย่างเงี้ยสภาพอ่ะแล้วพี่นิกกี้ชอบแบบชอบโว้ยชอบโว้ยโรคโรคจิต
สะใจอะ สะใจอะ
โรคจิตพี่นิกกี้โรคจิต
ฮะ
ชอบแบบ ยาก
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอที่ออชาร์ดบาย
ตอนนี้นะครับก็คือที่นี่เขาไม่รับบัตรเครดิต แล้วก็เงินเราทั้งตัวตอนนี้รวมกันมีกี่บาทบางคนนับหน่อยได้ปะ
ประมาณร้อยของพี่นิกกี้มี หกสิบไหม ของไอมีร้อยสามสิบ
จีนวย ล้างจานได้ไหม
ร้อยสี่สิบ
ได้
ฮะ
ขาย
เดี๋ยวถูพื้นให้ด้วยเลย
พี่มีเท่าไหร่วะสิบ หกสิบ ไอ้มีเท่าไหร่
ไอมีร้อยสี่สิบ
ก็สองร้อย
โอ้
พามากินนะครับโจ๊กกบนะครับที่เขาบอกว่าแบบว่าดังมาก
แซบแซบ
มาก็ต้องกินแต่ว่ามาหลายครั้งแล้วยังไม่ได้กินเลยวันนี้ก็กินหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจบจากโจ๊กกบเดี๋ยวจะจีนวยอยากถ่ายกับไอ้นี่สักหน่อยไหมเมอร์ไลออนอะไรอยากถ่ายไหม
ครับ
อยากอยากอยากดูไหม
ไปเมอร์เลออน
ไปเดินดูไหมอยากอยากเดินดูไหม เมอร์ไลออน เผื่อไปนั่งไอ้ตรงบาร์นะกินสักคนละแก้วสองแก้วพอนะ
ครับ
เชื่อป่ะเชื่อป่ะ
เมื่อคืนบอกว่าอะไรเบาๆน้อง
เบาๆพอน้องเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปยูนิเวอร์แซล
ปิดเที่ยงคืนได้อยู่
เบา
ก็ไม่เกินเที่ยงคืนกลับวันนี้เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเที่ยวถึงเช้าแล้วแค่สามกิโลเองไปนั่นแป๊บเดียว
เดิน
นะโอเคเดี๋ยวรออาหารก่อน เนื้อกวางโคตรน่ากินเร็วโอ้โหชิมเลยเผ็ดๆเลย
ๆร้อนอยู่เลย
เคยกินปะ
ชิมเลยกินหน่อย เอาข้าวไหม
เมื่อกี้สั่งข้าวต้มไปปะ
สั่งโจ๊กไป
ข้าวต้มครับสั่งข้าวต้ม
ตอนกิ้วน้องกินนู่นกินเลย
ยัง
อร่อยไหม
ร้อยนุ่มมาก
อืม
กวางอะไรกวางเรนเดียร์ปะเนี่ย
เยี่ยมอร่อยเลยอะกวางอะ
เฮ้ย
อืม
ก็คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันคือเนื้อกวาง
อร่อยเลย
โคตรนุ่มอ่ะพี่
เออคือแบบ
ลองดูลองดู
เป็นครั้งแรกที่
กินอะไรแปลกๆครับ
ปลากระเบนมันกินได้ใช่ไหม
ได้น้อย
ได้ ต้องคนนี้คนนี้กินยากสุด
คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันอะไรก็เป็นเหมือนปลาทั่วไป
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยดีค่ะ แต่คิดถึง
อร่อยดีครับฟู่
แต่คิดถึงส้มตำปูปลาร้า ไทยแลนด์ แต่ซีฟู้ดที่นี่มันก็คล้ายๆของไทยแต่มันไปติดเหมือนแบบติด
ติดจืดอ่ะ
ไม่ใช่มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่น
มันมันไม่กลมกล่อมอ่ะ
แปลงๆเออใช่นึกออกไหม
จีนวยไปถ่ายรูปเมอร์ไลออนแล้วก็ทำท่านี้ดิพ่นน้ำมาแล้วก็รับน้ำ
เออ
อินสตาแกรมหน่อยเร็ว
เออ
ทุกคนนะเว้ยตอนเด็กๆกูทำนะ
ใช่
ทุกคนมาต้องรับน้ำอ่ะ
น่ารักครับพี่
ใช่ จริง
น่ารัก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ๊ะคือบังคับลงใช่ไหม
ไม่ได้บังคับแต่ว่าต้องต้องลง
บังคับดูหน้าเด็กบังคับ
แล้วก็แล้วก็แคปชั่น Hi สิงคโปร์
นี่อยู่ปีห้าสามมั้ง
แล้วก็ <laughs> กูโคตรเกลียดเลยเนี่ยสิงคโปร์ต้องลุกเป็นไฟเนี่ย กูโคตรเกลียดเลยกูเกลียดคำว่าต้องลุกเป็นไฟมากมึงเชื่อกูไหม
มัน
แบบเรามาเยือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ กูเห็นแบบหลายคนเลยแบบสมมติไปเที่ยวเกาหลีอะเกาหลีต้องลุกเป็นไฟ
ก็เลยต้องลุกเป็นไฟ
คืออะไรวะ
โซต้องลุกเป็นไฟ
เออคืออะไรอะ
ไปจุดไปจุดไฟเผาบ้านเขา
ไปเผาบ้านเขาหรือไง
ความหมายคืออะไรอะร้อนแรงมาก
คือว่าเราฮอตเกินอ่ะแล้วเราเดินทางไปประเทศเขาอ่ะเข้าใจปะแล้ว
คือฮอต
<laughs>
เดินไปแล้วไฟไหม้เป็นทางไงเข้าใจยัง
อ๋อฮอตเกิน
เราแม่ง so hot จัดอ่ะ
ไม่
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่กับกูอีกแป๊บนึงเขาจะติดดึงละ
ใช่
ติดดึงจากกูละเพราะกูจริงๆกูติดแดกชีวิตจริงกูดึงไง
ติดแอค ชอบแอค
ไม่ดึง
ดึงไหมวะลิ
ไม่ดึงพี่นี่ไม่ดึง
ดึงไหม
แอค
แอ๊กเหรอจริงเหรอ
พี่ พี่นิกกี้ไม่แอคพี่นิกกี้ถ่อมตัว
พี่กิ๊เนี่ย
เฉียเดี๋ยว
เวลาอยู่ ไอ้ผับเป็นไงในผับในผับในผับเป็นไง
ได้ผับได้ผับได้ผับ
กูไปสันนิบาต
ไม่แต่ทำอย่างนี้จริงๆอะ
เออ
ใช่ปะเขาจะแบบนิดนึงนิดนึงเขาจะแบบ
ไม่
เมา
เมา
เขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าผมมาดึงใส่ผม
แล้วบอก
เออ
ผมเมาผมไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่เพื่อนเราถามว่าพี่นิกกี้เป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบโกรธอะไรมาหรือเปล่า
ผมเมา
เมา
เพราะว่าทักแล้วแล้วก็แบบ
เมาคือเอาง่ายพี่พี่พี่ท็อปอะมาหาอีกวันหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าจำผมได้ไหมเนี่ยผมเอาน้ำเปล่าเนี่ยเอาให้คุณกินเนี่ยผม
นี่
ใช่ไหม
จำไม่ได้เลยพี่เมาแบบเมาจัดเลยอะ
คือตอนไม่เมาก็แอคอยู่แล้วพอเมาแล้วก็แอคเข้าไปอีก
แต่ถ้าเจอผู้ชายยิ่งไง
ไม่ทอม เออ
แล้วถ้าผู้หญิงอะ
ไอ้จ๊ะ
เวลาผู้ชายทักเวลาผู้ชายทักในผับทำไงพี่
หวานเจี๊ยบ
เออน้องเออโอเค
แล้วถ้าผู้หญิงอะ
ได้แล้วนี่ไอจีอะไรเนี่ย
นี่
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับมือไลออนนะ
เออมาแล้ว
อ่ะทำทำท่าอะไรนะ
อ้าปาก แต่อยากพาน้องๆ ยูทูบ ไปเที่ยวพัทพัทยาหน่อยนะ
โอ้ทุกคนก็อยากไป
เออ
ไป
ได้
ได้ติดต่อ
หาเวลาว่างไป ต้องชวนโกบอยด้วยนะ
แบบไป outing สักทีหนึ่งอะพี่
ได้โอ้สมัยช่วงพีคๆนี่ พี่บอกโกบอยว่าให้พาไปญี่ปุ่นเลย สมัยก่อนนะ
ไอ้เข้ามาก็จำได้เนี่ย
พี่บอกเลยพี่บอกโกบอย
แต่ว่าติดโควิดน่ะ
ก็ตอนนั้นโกบอยเขาก็ชวนมาบางคนมาเขาชวนคนที่อยู่เกินกี่ปีเขาก็จะพาไปป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พี่บอกให้เขาไปพูดแต่ตอนนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่
มีน้องมีเอิญมีอะไรบ้างตอนนั้นน่ะ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ
ช่วงพีคๆอ่ะ บอกโวยพาไปหมดเลย
เดี๋ยวต้องรอพีคใหม่
ต้องรอพี่ใหม่พัทยางลำบากไอ้เหี้ยตอนนี้ <laughs> นี่ไงจีนวย
ไอคอนสยาม
เอ
โอ้โห
เชียทิก
เออนี่ไง
อะไรสักอย่าง
เอเชียทิกเอเชียทิก
ไหนอะสิงโตยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยหรือเมอร์ไลออนเขาซ่อมวะเออเมอร์ไลออนหายเนี่ย
นี่ไอ้นี่มันบังอยู่วะพี่
นี่ปะ
ไม่ได้ยินเสียงน้ำ
นี่ไงซ่อมอยู่เนี่ย
โอ้สา
อดเช็คอินสิงคโปร์
เมอร์ไลออนซ่อมอยู่เนี่ย
สิงคโปร์ทัก
เป็นไฟ
เนี่ย
สิงคโปร์ทัก
เออใช่พี่
นี่มันซ่อมอยู่แต่เปลี่ยนจากพ่นน้ำมาพ่นไฟมั้งไอ้เหี้ย
แล้วทำไงต่อ
แลนด์มาร์คต่อไปคืออะไรอะ
Smoke and Mirror สามร้อยห้าสิบเมตรครับเดินครับร้อยร้อยยี่สิบเมตรครับ
โอเค โอเคเด้อ
เอ้าหนึ่งกิโลกว่าแล้วยังไงเนี่ย
ตรงข้ามป่ะพี่
ให้กูจำได้ว่ามองไปเป็นในเนี้ย
ก็คืออยู่ละแวกเนี้ย
ไปครับ
ไม่ดูอะ
ไปเร็ว เมอร์ไลออน อุ้ยแต่สวยจริง
ที่พี่นิกกี้บอกว่าวิวเป็น
เออ
สวยนะบรรยากาศนะ
มันลมน้อยแน่เลย
เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ดื่มกันนะครับ ก็กลับนะครับพรุ่งนี้กลับไปถึงกรุงเทพก็ต้องทำงานต่อเลยครับขยันมากนะครับพวกเรา
ทำงานดื่มเหล้า
ทำงานเลยวันนี้มันก็ตัดต่อเป็นนะสบายอะ
ใช่ครับ ถ้าเทปไหนผมอยากตัดผมก็ตัดพี่
อ๋อเหรอเทปอาเลยวัดใครตัด
อาเรวัตอ่าน้องคนใหม่น้องตัดต่อคนใหม่
แล้วเขาดีใจป่ะคนดูไปร้านเขาตัด
ดีใจครับ แต่คนที่ออฟฟิศคือแบบพอแบบพอรู้แบบเขาก็จะเช็คตลอดเลยนะพี่ ดูตลอดว่าแบบเออ
ยอดเป็นไง
feedback ใช่ยอด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับตัดดีไม่ดีหรืออะไรเขาก็แบบ ผมก็นั่งอ่านกันในออฟฟิศคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเอา
เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยพี่จริง
คลิปไหนดีนะครับก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะครับเพราะว่าจะมีชื่อน้องๆอยู่
ๆตัดต่อท้ายคลิป
ท้ายคลิปจะมีชื่อจริงอยู่อะไรเงี้ยถ้าพิมพ์ชื่อมาตามด้วยด่าเลย
ใช่ครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่มันมันได้ คือถ้าสมมุติว่าพิมพ์มาแล้วแบบติหรือติติติงเงี้ยได้พี่
แต่ถ้าชม ไอ้เรื่องเนี้ยคนชอบ
ติเพื่อก่อ
แต่คนชอบมันอยู่เพราะว่ามันทำรายการโอไงแล้วมันหาผู้หญิงมาออกชมมันอยู่
ก็คือ ใช่ ถ้าถ้าไม่มีผู้หญิงผมก็โดนซัดเหมือนเดิมแต่เงี้ยพี่เนาะคนเรามันก็ต้องโดนทุกคนอะ
ใช่จีนวยแต่ของจีนวยคนดูเยอะนะ
ใช่ คนชอบคนชอบ
ตั้งแต่ลง ไอ จี มารูปคู่ใครได้ไลค์เยอะสุด
รูปรูปพี่อะเยอะที่สุดในไอจีอะเอาพูดจริงสามหมื่นเจ็ด
นี่ยังไง
ไม่ตั้งแต่ลงไอจีมาแบบเยอะสุดแล้วไลค์
เยอะอยู่แล้ว
ครั้งที่กูรู้รู้อยู่แล้วนะแต่ว่าถามมันอย่างนั้นนะถามอยากให้เขาชมอ่ะ
ปล่อยได้
อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้วเมาปะเนี่ย เมาปะเนี่ย
นี่เออ
สองโชว์สองนี่ตีขาว
ฮะ
ตะวันฉาย
เอ้ยตะวันฉายตะวันฉาย
ตะวันแดงมั่งตะวันฉายมั่ง โห
ตะวันดับ
ตะวันดับโอ้โหย
โอ้โหเดา
ตะวันส่อง
โอ้โหตอนสอบ
โอ้ย ตะวันส่องคืออะไรอ่ะ
จะจบวันแล้วพี่
กลับอีกแล้วแป๊บเดียวเวลามาเที่ยวแม่งไวนะเวลาทำงานนะเหี้ยกว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมง นะบ่นอีกแล้วกูบ่นอีกแล้วติดบ่นอีกแล้ว
ดูดิเราพี่หมด จอยจอย
ไม่เพลงเขา
โอ้โห
ม่วน
ม่วนจัด
เอาไหม พอแก๊ปแก๊ป
ไอ้ไอ้เขามาลำนะจ้า
พอแก๊ป ไปพอแก๊ปมานะ แก๊ปมานะพอแก๊ปมาปุ๊บพอกูจะขึ้นอ่ะ
ตะโกนตะโกน ตะโกน
กูจะตะโกนว่า เงียบดิ
เงียบเงียบ
แล้วขึ้นไปเลยตอนเด็กๆมึงทำบ่อยนะมึง
ใช่เหรอพี่
แล้วถ้าทำอ่ะตัดออกเลยนะ
ไม่ตัดเอาลง
โดนดราม่าอีก
ไม่สน
ไม่โดนไม่โดนหรอก
ไม่เด็กกูเป็นไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงกีฬาเจ็ดสวนไง
ครับ
วงสวนกุหลาบนนท์ไงก็จะมีสวนนู่นสวนนี่
อ่า อ่าใช่ใช่ที่ธรรมศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์
สวนอะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้ขอมาลำนะจ้า
อ่าใช่ใช่
แล้วพวกพวกกูก็เยอะไงมึง
ครับ
แล้วก็มันมีคนหนึ่งอะออกไปจากห้องห้องส้วม
ครับ
พวกกูอยู่ในห้องน้ำอะแม็กกูก็แซวมันอะอ้าวขี้เหรออ้าว
<laughs> จริงเหรอพี่
ไอสัตว์แม่งคนเดียวเลยอะกูหกเจ็ดคนอะแม่งพูดกูว่าอะไรวะแอมไอสัตว์
โอ้ยขี้
ไอเหี้ยพวกกูสะดุ้งหมดเลยอะไม่กล้ากับมันอะไอเหี้ยมันก็ต้อง
จริงเหรอ
ตึงผิดตัว
พอตัวมึง
ใช่
ไอสัตว์มันกล้า
ไม่บางทีมันอาจจะไม่ได้พอตัวแต่มันขี้แล้วมันโมโหไง
อ๋อ
อืม
เขา
เขินเนี่ย
ขับมาถึงแล้ว
จริงจังอะเข้าใจปะเออ
อ๋อเล่นเล่นดุ
เขาจริงจัง
นู่นปะ
เล่นดุอะ
เออ
ของพี่ตอนนั้นยังเจ็ดส่วนเอ้ยเจ็ดส่วนแล้วพี่
เจ็ดสวนมึงกี่สวน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดแล้วพี่สิบเอ็ดสิบสองแล้วมั้งใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้สิบเอ็ดสิบสองส่วนแล้ว
สิบเอ็ดเหรอ เหรอ อยากได้สักสวนไหมล่ะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวสวนให้
นี่นี่
เป็นมวยนะครับเป็นมวยนะครับ
เฮ้ยเป็นมวย
เอามาเอามา
เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยรู้สึกว่าเป็นวันหนึ่งวันครึ่งปะ
เออวันครึ่ง
เป็นวันครึ่งที่ทรหดมากเลย
เออ
ใช้ร่างกายคุ้มมาก
สนุกปะ
เฮ้ยแต่เมื่อวานสนุกนะ
เออเมื่อวานสนุกมาก
<coughs> เมื่อวานก็สนุก
ถ้ามีเวลาอีกสักวันสองวันแม่งน่าจะดี
น่าจะหลับไปเลยเฮ้ยแต่ว่าสนุกสนุกมันมีตอนที่เล่นที่บอกว่าเล่นแล้วหลับไปเลยแล้วก็พี่นิกกี้มาสะกิด
สนุกมาก
<laughs> ที่เล่นเล่นอยู่แล้วแบบ
แม่งแบบน็อกอ่ะ
ตัดไปเลยอ่ะพี่ไอหลอกหนูเว้ยพี่ไอบอกว่าเครื่องเล่นเนี้ยพี่เล่นแล้วโคตรสบาย
เออ สบายพี่ไอซ์แบบ
หนูเล่นจะตายอ่ะ
แล้วตอนเล่นคือพี่ไอซ์แบบ
อะไรนะ
พี่ไอก็กลัว
ถ้าสนุกไหมชอบไหมยูยูมาชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
กูอะพูดได้ในยูยู
อยู่อยู่สัก
ใครก็ได้สปอนเซอร์ก็ได้เอาลิ้นกูไปขีบ
ไปเลยนะ
ขีบลิ้นทิ้งเลย
นี่เราไปเก็บ ขีบ
เป็นไงบ้างพี่กลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้วครับ
ต้องไปทำงานต่อไหม
กลับกลับไปปุ๊บ
เดี๋ยวถึงก็ไปทำงานต่อทำงานเลยเดี๋ยวก็เจอหน้าไหน
เออ
เดี๋ยวก็เจอหน้าอีกนะ
ถึงกี่โมงถึงประมาณบ่าย
บ่ายโมงครับ
บ่ายสี่สิบบ่ายโมงสี่
โอ้กลับถึงบ้านก็แต่งหน้าทำงานต่อแล้ว ปิดคลิปไปดีกว่า
เดี๋ยวจะกลับไปกินส้มตำไทย
นะ
เออหิวอ่ะ
ส้มตำที่ไทยหมายถึงปูปลาร้าที่ไทย ยำกุ้ง ผัดกะเพรา
พูดเหมือนมาเมืองนอกนานมากเลย วันเดียว
ก็ไม่ชอบกบเมื่อวาน
ไม่ชอบกบ
เอ้าเอ้าไม่ใช่ไม่ชอบกบไม่ชอบกูแล้ว แซวไง
บังคับกินกบอ่ะคนบ้าอะไรโคตรบาป
เอ้าเอ้า
ให้ลองไง
ไม่เอาแต่มันก็เนื้อมันดีนะแต่ไม่ กลัว
โอเคครับปิดคลิปก่อนนะครับกลับไปทำงานก่อนนะจ๊ะแล้วก็จีนวยหัวค่าเดี๋ยวเราเจอกัน ตอนเย็นนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย
ครับ